PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกโลกของการผลิตเภสัชภัณฑ์รังสีกันนะครับ แต่จะมองในมุมของวิศวกรรมเป็นหลักเลย ว่ากว่าจะได้ยาที่เราใช้กันในโรงพยาบาลเนี่ย เบื้องหลังเขามีกระบวนการ มีโครงสร้างพื้นฐานอะไรที่มัน ซับซ้อนบ้าง คือความท้าทายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการผลิตยาให้สะอาดปลอดเชื้อแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่มันคือการเอาความต้องการนั้นน่ะมาผสมกับการจัดการสารกัมมันตรังสี ที่มีทั้งเรื่องคลื่นชีวิตสั้นๆ ต้องแข่งกับเวลา แล้วก็ แน่นอนการป้องกันรังสีที่ต้องเข้มงวดสุดๆ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการเอาหลักการ GMP หรือ Good Manufacturing Practice ที่เป็นมาตรฐานผลิตยาเนี่ยมาบูรณาการเข้ากับการออกแบบทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อให้มั่นใจทั้งคุณภาพของยาเอง แล้วก็ความปลอดภัยสูงสุดจากรังสีของทั้งผู้ป่วยและบุคลากรเลยค่ะ
โอเคครับ ถ้าพูดถึง GMP ทั่วไป เราก็จะนึกถึงเรื่องบุคลากรที่ต้องอบรมมาห้องสะอาด Clean Room การควบคุมคุณภาพ QC อะไรพวกนี้ แต่พอเป็นสารรังสีเนี่ย อะไรคือสิ่งที่มันพิเศษ หรือว่าเข้มงวดขึ้นไปอีกระดับเลยครับสำหรับยาประเภทนี้
จุดที่ต่างและสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการป้องกันรังสีค่ะ อันนี้เป็นแกนหลักที่เพิ่มเข้ามาเลย ตั้งแต่การออกแบบอาคารที่ต้องมีส่วนกำบังรังสีหรือ shielding อย่างผนังตะกั่วหรือคอนกรีตที่ต้องหนาเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งระบบตรวจวัดควบคุมปริมาณรังสีที่บุคลากรอาจจะได้รับอย่างเข้มงวดมากๆ รวมถึงระบบจัดการของเสียกัมมันตรังสีด้วยเฉพาะ ซึ่งอันนี้จะซับซ้อนกว่าของเสียโรงงานยาทั่วไปเยอะเลยค่ะ
ครับผม
อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากก็คือข้อจำกัดเรื่องเวลาค่ะ เพราะว่าสารรังสีหลายตัวครึ่งชีวิตมันสั้นมากจริง
ต้องแข่งกับเวลาเลยสินะครับ
ๆ ใช่ค่ะ หมายความว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่สังเคราะห์ยาควบคุมคุณภาพหรือ QC ไปจนถึงบรรจุเนี่ยต้องเร็วแล้วก็ต้องแม่นยำมากๆ การทำ QC ก็เลยต้องมีวิธีทดสอบแบบเร่งด่วน อย่างพวก Rapid QC Test เช่น Radio HPLC ค่ะ เพื่อให้รู้ผลเร็วพอก่อนที่ยาจะสลายตัวไป
อ๋อ เข้าใจครับ
ความเร่งรีบตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ต้องมีการใช้ระบบอัตโนมัติ หรือ Automation เข้ามาช่วยเยอะมาก อย่างเช่นเครื่องสังเคราะห์อัตโนมัติ Automated Synthesis Modules พวกนี้ก็จะช่วยลดเวลา ลดโอกาสที่คนจะสัมผัสรังสีโดยตรง แล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วยค่ะ
ลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องความบริสุทธิ์นะคะ นอกจากความบริสุทธิ์ทางเคมีปกติแล้วเนี่ย เราต้องดูความบริสุทธิ์ทางรังสีเคมี หรือ radiochemical purity ด้วย คือต้องมั่นใจว่ารังสีเนี่ยเกาะอยู่กับโมเลกุลยาที่ถูกตัวจริง ๆ นะคะ จะได้ไปตรงเป้าหมายในร่างกายได้ แล้วก็ยังต้องดูความบริสุทธิ์ทางนิวไคลด์หรือ radionuclidic purity อีกค่ะ คือต้องไม่มีไอโซโทปอื่นที่ไม่ต้องการปนมา ซึ่งอาจจะอันตรายหรือรบกวนผลได้
โอ้หลายชั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ต้องถูกบันทึก ควบคุมด้วยระบบเอกสาร ระบบคุณภาพ หรือ QMS ที่เข้มงวดมากๆ ค่ะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็การตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน
ฟังดูนี่เหมือนต้องสร้างป้อมปราการเลยนะครับ ที่ทั้งสะอาดมากๆ แล้วก็กันรังสีได้ด้วย แล้วตัวโรงงานห้องปฏิบัติการนี่ออกแบบยังไงให้ทำสองอย่างนี้พร้อมกันได้ครับ เห็นมีเรื่อง Clean Room ISO ระบบ Air HVAC พิเศษ ฟิลเตอร์ HEPA อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ พื้นฐานก็คือต้องมี Clean Room ที่ควบคุมความสะอาดระดับสูงตามมาตรฐาน ISO อย่างเช่น Class A หรือ ISO 5 ในจุดที่ต้องสัมผัสยาโดยตรง แล้วก็มีระบบ HVAC ที่ใช้แผ่นกรอง HEPA ประสิทธิภาพสูง กรองฝุ่นละอองในอากาศ แต่ความซับซ้อนมันอยู่ตรงเรื่องความดันอากาศนี่แหละค่ะ
อืม ยังไงครับ
คือปกติ Clean Room ทั่วไปจะใช้ความดันบวกใช่ไหมคะ เพื่อดันอากาศออกป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามา แต่ในบางพื้นที่ที่ทำงานกับสารรังสีสูงๆ อย่างใน hot cell เนี่ย อาจจะต้องใช้ความดันลบค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สารรังสีมันรั่วไหลออกไปข้างนอก
โอ้กลับกันเลย
ใช่ค่ะ การจะสร้างสมดุลระหว่างความดันบวกเพื่อความสะอาด กับความดันลบเพื่อกักรังสี ในพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องท้าทายทางวิศวกรรมพอสมควรเลยค่ะ
ครับ แล้วอุปกรณ์ชิ้นสำคัญสำคัญที่ต้องมีในโรงงานแบบนี้ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ที่เห็นหลักๆก็คือ Hot Cell หรือตู้ปฏิบัติงานกำบังรังสีค่ะ มันจะเหมือนห้องเล็กๆ ที่ผนังเป็นตะกั่วหนาๆ มีกระจกตะกั่วให้มองเข้าไป แล้วก็ใช้แขนกลหรือ manipulators ทำงานกับสารรังสีจากข้างนอกเอาค่ะ ลดการสัมผัสรังสีโดยตรง ซึ่งข้างในเนี่ยก็มักจะรักษาความดันให้เป็นลบ
ครับผม
อีกอย่างก็คือ isolators หรือตู้ปลอดเชื้อ อันนี้จะสร้างสภาวะสะอาดสูงสุด Class A ISO 5 แยกจากข้างนอกเลยสำหรับงานที่ต้องการความปลอดเชื้อมากๆ บางทีก็มีแบบที่เสริมผนังตะกั่วเข้าไปด้วย ก็เรียกว่า shielded isolators ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สูงสำหรับยาฉีดหรือ WFI Water for Injection อันนี้น้ำต้องคุณภาพสูงสุดจริง ๆ ปราศจากสิ่งปนเปื้อน จุลินทรีย์ สารพิษใด ๆ เลย ซึ่งมักจะผลิตด้วยการกลั่นหรือพวก ROUFD ค่ะ
พอเรามีทั้งกฎเกณฑ์มีทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่แน่นหนาแล้ว คราวนี้มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในจริง ๆ บ้างครับ ตั้งแต่รับวัตถุดิบร้อนๆเข้ามา จนออกมาเป็นยาพร้อมใช้ กระบวนการมันเป็นยังไงครับ
ที่เฉพาะปลอดภัย จากนั้นก็เป็นการสังเคราะห์ทำให้บริสุทธิ์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำในระบบปิดอัตโนมัติค่ะ อาจจะใน Hot Cell หรือ Shielded Isolator เพื่อความเร็วและความปลอดภัย แล้วก็นำไปบรรจุลงขวดหรือ Vial Filling ภายใต้สภาวะปลอดเชื้อ Class A ISO 5 ก่อนจะไป QC ขั้นสุดท้ายอีกทีค่ะ
ฟังดูแต่ละขั้นตอนก็มีความท้าทายนะครับ แต่เหมือนด่านสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องการจัดการของเสียหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การจัดการของเสียกัมมันตรังสีนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากค่ะ ต้องมีการจำแนกประเภทของเสียก่อน ตามชนิดของสารรังสี แล้วก็ครึ่งชีวิตของมัน อย่างของเสียที่มีสารรังสีครึ่งชีวิตสั้นๆ เช่นฟลูออริน 18 หรือ F18 ที่ครึ่งชีวิตประมาณ 2 ชั่วโมงเอง
สั้นมาก
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็จะถูกเก็บในที่ปลอดภัย มีการกำบังรังสีอย่างดี รอเวลาให้รังมันสลายตัวไปเกือบหมด คือรอประมาณ 10 ครึ่งชีวิต ก็ราวๆวันหนึ่ง ถึงจะจัดการต่อไปคล้ายๆขยะติดเชื้อทั่วไปได้ แต่ถ้าเป็นของเสียที่มีสารรังสีครึ่งชีวิตยาว อันนี้จะซับซ้อนกว่ามากค่ะ ต้องมีกระบวนการจัดการที่เข้มงวด อาจจะต้องส่งต่อไปศูนย์จัดการกากกัมมันตรังสีโดยเฉพาะเลย
อ๋อจัดการไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ การจัดเก็บก็ต้องอยู่ในภาชนะที่เหมาะสม มีการกำบังรังสีเพียงพอ ควบคุมการเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บอย่างเข้มงวด แล้วก็ต้องมีระบบบันทึกติดตามอย่างละเอียดเลยค่ะ การกำจัดหรือส่งต่อก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายข้อบังคับด้านความปลอดภัยทางรังสีอย่างเคร่งครัดที่สุดค่ะ
สรุปแล้วการผลิตเภสัชภัณฑ์รังสีนี่คือการ รวมศาสตร์หลายอย่างจริง ๆ นะครับ ทั้งมาตรฐานยาปลอดเชื้อขั้นสุดยอด วิศวกรรมป้องกันรังสีที่ซับซ้อน การทำงานแข่งกับเวลาจริง ๆ เพราะเรื่องครึ่งชีวิต แล้วก็ระบบควบคุมคุณภาพกับเอกสารที่เข้มสุดๆ และทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร ก็คือมันคือเบื้องหลังความพยายามทางวิศวกรรม แล้วก็กระบวนการที่ละเอียดอ่อนมากๆ ที่ทำให้เรามีเทคโนโลยีเวชศาสตร์นิวเคลียร์ที่ทั้งแม่นยำ มีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยนะครับ
ใช่ค่ะ การเข้าใจความซับซ้อนพวกนี้ก็ช่วยให้เราเห็นคุณค่าแล้วก็ความสำคัญของมาตรการต่างๆนะคะ ที่ทำให้การวินิจฉัย การรักษาด้วยสารรังสีเป็นไปได้อย่างปลอดภัย มันคือความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดจริงๆค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าคิดต่อนะคะก็คือ ด้วยความซับซ้อนแล้วก็ต้นทุนที่สูงขนาดนี้เนี่ย นวัตกรรมในอนาคตไม่ว่าจะเป็นด้านวัสดุศาสตร์ก็ดี ระบบอัตโนมัติก็ดี หรือแม้แต่การค้นพบไอโซโทปใหม่ๆ มันจะสามารถมาช่วยลดความซับซ้อนของกระบวนการผลิตเหล่านี้ หรือทำให้การเข้าถึงการรักษาด้วยเวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ยมันง่ายขึ้น แพร่หลายมากขึ้นได้หรือเปล่า โดยที่ยังคงรักษามาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆนี้ไว้ได้ยังไง อันนี้น่าติดตามค่ะ